สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวคือเก่าละจ้า พี่น้องจ๋า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอย ศิริชัย ซ้อแอน อรดี น่ารักมาก ส่งกำลังใจให้เพื่อนในวงการเดียวกัน เฮงๆ ปังๆ ไปดูกันเลยจ้า ไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้าพี่น้องจ๋า บอสบอยลาวก็ได้โพสต์แคปชั่นแบบนี้ล่ะพี่น้อง อันมันมื้อสองมื้อยายนิวเพิ่งเอามา มีโอกาสเอามาให้เบิ่งให้ฟังพี่น้องจ๋า วันนี้วันดีเปิดฤดูกาลใหม่ของหมอลำใหญ่แห่งภาคอีสาน ปฐมบันเทิงศิลป์ ที่เกาะกลางบ้านผือ จังหวัดขอนแก่น พี่น้องไปให้กำลังใจชมไปเชียร์เยอะๆ นะครับ ขอให้ราบรื่นไม่มีอุปสรรค แฟนคลับล้นๆ นะครับ แล้วก็ซ้อแอนลาวก็แชร์โพสต์ที่บอสบอยแชร์มาเนาะพี่น้องจ๋า บอสบอยโพสต์ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องทีมงานปฐมบันเทิงศิลป์ทุกๆ คนนะคะ ขอให้เฮงๆ ผลงานเป็นที่ประทับใจของพี่น้องแฟนคลับหมอลำนะคะ FC หลายๆ ท่านกำลังไหลเข้ามาแสดงความคิดเห็นดีใจเนาะพี่น้อง ยินดีกับอันบอสบอยกับซ้อแอน แล้วก็วงการหมอลำสู่ผู้สู่คน พี่น้องเพิ่นยินดีนำกันดีดีพี่น้องจ๋า เฮงๆ ปังๆ ราบรื่น ปลอดฟ้าปลอดฝน เวทีอลังการสุดยอดอีหลีครับ ส่งกำลังใจให้ค่ะ ขอให้งานสำเร็จราบรื่นปังๆ นะคะ ส่งกำลังใจนะคะ ขอให้ราบรื่นทุกสิ่งอย่างปลอดฝนนะคะ เนาะพี่น้องจ๋า กำลังใจให้ทีมงานปฐมบันเทิงศิลป์นะคะ ส่งกำลังใจให้ทีมงานวงปฐมนะคะ ปังๆ หมานๆ ค่ะ แม่นเนาะพี่น้อง อันอาร์มปฐมเอนเตอร์เทนเมนต์ จิตรชริยาบุญธรรม อันนี้บอสบอยลาวโพสต์เนาะพี่น้อง แล้วก็คอมเมนต์ว่า อันน้องจิตรชริยาก็มาคอมเมนต์ขอบคุณอ้ายบอยและทีมงานใจเกินร้อยทุกคนค่ะ อันนี้น้องอาร์มเพิ่นก็มาตอบขอบคุณอำนวยพรความเมตตาจากอ้ายที่อนุญาตให้นำส่วนหนึ่งของโชว์มาอยู่บนเวทีปฐมบันเทิงศิลป์ครับ เป็นกำลังใจให้พี่บอยและทีมงานใจเกินร้อยเช่นกันนะครับ ขอให้ราบรื่นนะคะ คนเข้าชมเยอะๆ นะคะ ปฐมบันเทิงศิลป์ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ งานประสบความสำเร็จ คนชมล้นหลามค่ะ ดีเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ชื่นชมยินดีนำกัน วงการหมอลำเพิ่นก็ดีดีพี่น้องจ้า ส่งกำลังใจให้นะคะ แม่ชอบเวทีเป็นโบราณสถานสักแห่งใดแห่งหนึ่งสวยงามมาก เวทีสวยงามคักเนาะพี่น้องจ้า เวทีใหญ่มาก ขอให้ปลอดฟ้าปลอดฝนนะจ๊ะ บอสก็คือบอส ไม่แข่งกับใคร คิดดีทำดี สนับสนุนทุกคณะ แม่นพี่น้องจ้า บอสดึงเข้าด้วย แม่ทำอันซื้อตั๋วหมอลำใจเกินร้อยล่ะพี่น้อง เพิ่นนั่น ส่งอันลิงก์เข้ามาซื้อตั๋ว โอ้ย ดีใจนำบอสกับซ้อเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ยินดีนำวงการหมอลำนำกัน ก็ชื่นชมยินดีนำกันสุผู้สุคนดีดีหลายๆคณะ เพิ่นก็โพสต์ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปด้วยดี ราบรื่น FC หลายๆเด้อพี่น้อง เฮงๆปังๆรวยๆเด้อ สุผู้สุคนวงการหมอลำ ถึงบอสบอยซ้อแอน สุผู้สุคน แล้วก็ปฐมบันเทิงศิลป์ แล้วก็ทุกคณะล่ะพี่น้องจ้า พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย